สาม อ้าว
จะคิดดิฉันไหมแม่เหรอ
เจ้า เอ๊ะ มันหยังบ่ชัดแฮะ เดี๋ยวนี้กล้องมันบ่ชัดเฮ้ย
เน็ตบอดี
บ่เกี่ยวกับเน็ตอะลูก
เดี๋ยวปีเอวากะจะหันมาชาร์จต้องเติมเน็ตมา
อืม พี่วายบอกโอ้ แต่ก่อนน้องเอวามีตังค์นักลอ แล้วใครเอาไปเนาะ ถ่ายไว้เป็นหลักฐาน อืม
จะรีบใช้เลย มาคือคนขโมยแต่คนแอบซุ่มอยู่ในนี่แล้วเขาก็หยิบไปเลย
อืม อืม หยังเอาใส่กันในตัวสีเหลืองนั่นนะ ใส่ที่อื่นเขากะ ออมสินมีตั้งหลายอัน
ว่าก็ได้ก็ใช้ตรงนี้เดี๋ยวมันก็จะมีคนเอาไปแห่งไหนก็
อันนี้เหรอ
ตรงนี้มาเอาเดี๋ยวมันก็จะเอาออกยากเห็น
อืม
อันนี้น้องอยากจะลองทุบดู น้องไม่เคยทุบเหมือนตอนนั้นนะที่ปอเก็บตังค์แล้วปอทุบไปเราอยากลองทุบเหมือนสมัยก่อน
อ๋อ โอ้ตอนน้อยๆป้อมีตึงกระปุกออมสินที่เป็นดินเผา มีกระปุกออมสินที่เป็นกระบอกไม้ไผ่ตัวย หม่อนอ้ายทำฮื้อลูก
อุ้ย อู
ยาวยาวอี้เลยอะ
้ เออเก็บหมดก็
บ่หมดลูก <laughs> แต่ก่อนป้อได้ตังค์น้อยลูก ป้อบ่ได้ตังค์นักอย่างน้อง แต่เหรียญบาทเหรียญเพ่ เหรียญใหญ่หรือเหรียญสิบก่อน
โอ้ เท่ากับเหรียญที่ประมาณเนี้ยเหรอ
เจ้า อย่างนั้นเลยอะ เหรียญบาทอะ ใหญ่ขนาดนั้น เหรียญห้าก็ใหญ่ลูก ตังค์นักแต๊
ใหญ่ประมาณเนี้ยเหรอ
เจ้าเข้าใจใส่ โอ้
มันใหญ่ประมาณนั้นเหรอ
มันแล้วสักเตื้อเต๊อะ เจ้า
โหใหญ่ปลาล่ำปลาเหลือ
อืมใหญ่อย่างนั้นน่ะ
มาถึงก้า
อืม
ใหญ่มากเลยอ่ะ
นั่นแหละเวลาป้อพกไปโรงเรียนเนี่ย หนักขนาดนั้นลูก
อืม
ใส่บ่ได้ก็บ่ต้องใส่อะลูก เปลี่ยนไปใส่อันอื่น ไป เป็นการลูก ว่าเอาใส่บ่ได้ก็บ่ใส่ใส่อันอื่น
มันคายออกมาทำไม
อืมเอาใส่อันอื่น
อ่ะ
ใส่ไว้ดอก ไว้ กำสตางค์กำจ้งกำจ้ง